นั่น โทรศัพท์ไผน้อ รับโทรศัพท์สิหลุดบ่นี่ แม่นอีหลี เขาเจ้ามาส่งพัสดุ บ่เห็นค่ะ รับได้ค่ะ อันใดคุณย่ารับได้ โอ้ รับได้ รับโทรศัพท์แม่นบ่ แม่นอยู่ รับแล้ว ปิดเสียงว่าหั่น เขามาส่งเลื่อย อันสั่งเลื่อย อันเขาลดราคา 599 บาทว่าซั่น ว่าสิมาตัดกิ่งไม้ ตัดฟงตัดฟืน เดี๋ยวไปก็งามงามเนาะ แต่ต้นไม้บ่ซื่อ บ่ได้แต่งกิ่งหลาย ต้นไม้บ่ใหญ่อีกอย่างหนึ่ง ต่างคนต่างสิยืดหาแสงเนาะ สูงลิ่วเลย ไป ทะกบ เพิ่นสิเอาเลื่อยมาส่งแล้ว เพิ่นอยู่สี่แยกปอพาน โอ้ เดี๋ยวข่อยย่างไปจ่ายเงินเพิ่นเองดอก สั่งได้ไวแท้ สั่งมื้อคืนนี่ มื้อวาน โอ้ย มื้อนี้หยุดงานสองมื้อ มีแต่ใช้เงิน สั่งอันนี้หยังก็กระทะ กระทะเขาขายคู่หนึ่ง 158 บาท สั่งอีก เดี๋ยวก็มาส่งอีกปลายทางอีก มื้อเช้าไปวัดหลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำ ก็เลยบริจาคนำเพิ่นไป 500 โอ้ย เลื่อยใส่แล้วที่ <laughs> นั่นล่ะที่เฮาคุยกันนั่นล่ะ มันบ่มีอะไร มันบ่มีอิหยังก็เขาเอิ้นหยังก็แข้วเลื่อยนั่นน่ะ ถ้ามันตู้ ถ้ามันบ่เข้ามา เฮาสิไปซื้ออะไรใส่ สั่งแล้วจั่งค่อยคิดได้เด้ มันบ่มีคนโฆษณาขายแหม อะไรอันนี้แหม ได้อยู่จ้า ว่าซั่นว่า ได้อยู่ติ ลาวบ่ทันมาแม่นบ่ นั่นเด้ มาแล้ว มาแล้ว เอาเพิ่มแล้ว คือบ่เห็น ยังไม่เข้า เข้าไม่ได้ นั่นไง แล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ
แม่สกอตต้องตองมา หนูนั่งกิน <laughs> อ๋อ นี่ไงมาหากัน
อันบอกแม่สกอตไปถามเจ้าเองแหละ ข่อยนึกว่ามันขึ้นบ่ได้ เพราะว่าอัน
ใช่
ข่อยขึ้นรอบแรก
กำลังก้มหน้าก้มตาจ้ว
ข่อยขึ้นรอบแรกมันเด้งออกนะ ข่อยขึ้นรอบแรกมันเด้งออกนะ บัดนี้ข่อยมาอีกรอบสอง อ้าว เขาไปส่งลิงก์ ส่งลิงก์แล้ว ลืมแชร์ ลืมแชร์ออกมามันก็บ่ได้อีก เข้าไปรอบสาม บ่ได้เด้น่ะ เนี่ยน่ะ ข่อยว่ามันบ่ได้นี่ล่ะ ข่อยก็เลยบอกแม่สกอตถามให้แหน่ เฮ็ดหยัง
ส่งข้าวปุ้น บ่มีคนซื้อกับข้าวให้กิน เขาเจ้าไปขายของ มาก้อยข้าวปุ้นกินเอง ฮอดบ่อิ่มสิกินใหม่เนี่ย
โอ้ ตอนอยู่นี่
กินเบิดแล้วสิเอามาอีก
ขี้คร้านเฮ็ดแนวกินก็ว่าสิส่ง สั่งข้าวผัดผู้ละกล่องมื้อแลง มีแต่รายจ่ายหลาย สิป่นปลากิน สั่งเลื่อยมาแล้วเนี่ยนะ 599 บาท
ใช่ เป็นจั่งใด หนูก็อยากได้อยู่นะ
เขากำลังมาส่ง มันบ่มีอะไร คือเคนดงว่าล่ะ เวลาแขวเลื่อยมันตู้น่ะนะ เฮาสิไปหาไสมา
แถมแบตเตอรี่บ่ แถมแบตเตอรี่ของป้าเป็นแบบด้ามหรือบ่ด้าม
ด้าม ด้าม สั่งแบบ
ด้ามยาวแบบเด้ขึ้นไปตัดข้างบนนั่นแหม
บ่ บ่ บ่แม่น แบบนั้นบ่แม่น
เพราะว่าแบบนั้นมัน 1,000 กว่าบาท 1,000 2,000
ด้ามจับซื่อๆเนี่ย ด้ามจับซื่อๆเนี่ย
ลุงขึ้นต้นไม้เป็น คนอยู่บ้านหนูเขาเจ้าขึ้นบ่เป็น
ขึ้นบ่เป็นดอก บันได เอาบันไดขึ้นเอา พอกบอยู่ติ แล้วสิกล้าขึ้น ขึ้นสูงแล้วก็ขาสั่นแล้ว แค่หลังคานี่ก็ขาสั่นแล้ว ไผมานี่ แม่น้องเล แม่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีทุกคนนะคะ ขออภัย แม่โควต้าตาลายหิวข้าว
อุ๊ย เพื่อนมาเยอะเลยมื้อนี้
ขอบคุณหลายๆ สวัสดีแม่น้องเลนะ สวัสดีแม่น้อง พี่นงรักนะคะ ตาลายหมดเต็ม บ่เคยขึ้นแบบมีคนมาก็เลยลืม สวัสดีทุกคนเด้อ สวัสดีทุกคนนะคะ
ลืม มื้อนี้เพื่อนมาหลาย ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ นี่
แม่ตะกอนสวัสดี เห็นแต่ตองตองมากำลังกินอยู่พะนานี่ เติมรอบสอง
ถ้าเบิ่งเขาเจ้าเอามาส่งอยู่นี่ มาฮอดแล้ว
เจ้าน้ำปลาร้าเอามาโชว์